เมื่อกล้องเปิด ความกร่างก็กลายเป็นความผิด ในย่านชุมชนกลางเมืองแห่งหนึ่ง มีแก๊งที่คนในพื้นที่รู้จักดี แก๊งนี้ไม่ได้ขายของ ไม่ได้ค้ายา แต่มันขายความกร่าง แก๊งสาวสองนักเลง ใครๆ ก็เรียกแบบนั้น เพราะสมาชิกในกลุ่มเป็นสาวสองล้วนๆ แต่งตัวจัดจ้าน หน้าคม พูดเก่ง เดินมาแต่ละทีกลิ่นน้ำหอมฟุ้ง แต่ถ้าพูดผิดหู เดินเข้าไปตบได้เลย พฤติกรรมของพวกเขาไม่ได้แค่แรง แต่มันคือคุกคาม เจอสาวสองคนไหนที่หน้าตาสวยกว่า ด่า ขู่ ตามไปถึงที่ เจอผู้หญิงวัยรุ่นแถวตลาด เดินเข้าไปถาม มองหน้าหาเรื่องเหรอ บางคนแค่โพสต์ TikTok ใกล้ที่อยู่ของพวกเขา โดนแฉกลับถูกไล่ตบ คนในละแวกเริ่มอยู่กันแบบหวาดกลัว เด็กวัยรุ่นบางคนถึงกับต้องเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน เพราะกลัวจะเจอแก๊งนี้ตอนเย็น ตำรวจไม่กล้าทำอะไร เพราะยังไม่มีหลักฐาน ผู้เสียหายหลายคนก็ไม่กล้าแจ้งความ เพราะกลัวถูกตามไปถึงบ้าน จนวันหนึ่งเหตุการณ์ก็เปลี่ยน หญิงสาววัย 19 คนหนึ่งถูกแก๊งนี้รุมทำร้ายกลางตลาด เพราะแค่เธอหน้าคล้ายดาราแล้วมีคนในแก๊งพูดว่า นังนี่แอ๊บสวยใส่กล้อง พวกเธอเข้าไปกระชากหัว ด่า ลากลงกับพื้น โชคดีที่มีพ่อค้าร้านหนึ่งแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้ คลิปหลุดไปลงในเพจชื่อดัง ยอดแชร์พุ่งหลักแสนใน 6 ชั่วโมง แก๊งสาวสองกลายเป็นคำค้นฮิต คนเริ่มออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าเคยโดนเหมือนกัน เหยื่อหลายคนกล้าพูด รวมตัวกันออกทีวี รายการชื่อดังเชิญหญิงสาวหลายคน ทั้งสาวสองที่เคยโดนขู่ ทั้งผู้หญิงที่เคยถูกไล่ทำร้าย และแม่ค้ารุ่นใหญ่ที่เคยโดนตบเพราะไม่ลดราคาน้ำหอม ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขากร่างเพราะไม่มีใครกล้าหือ และอ้างคำพูดที่เคยได้ยินในตลาดว่า อยากลองของเหรอ เดี๋ยวพวกกูตบให้ดัดนิสัย ผลลัพธ์จบไม่สวย ตำรวจเรียกสอบ ผู้เสียหายทยอยแจ้งความ สาวสองโดนฟ้อง ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายหลายคดี บางคนมีประวัติเคยก่อเหตุซ้ำๆ ศาลไม่ให้ประกันบางราย เพราะอาจไปคุกคามพยาน สังคมประณามหนัก และที่เจ็บที่สุดคือ ครอบครัวของพวกเธอ พ่อแม่บางคนเป็นข้าราชการ ถูกเรียกสอบ น้องในโรงเรียนโดนแซว ถูกตั้งคำถาม ความผิดของคนหนึ่ง กระทบทั้งตระกูล การเป็นสาวสองไม่ใช่เรื่องผิด แต่พฤติกรรมกร่างคุกคามคนอื่นนั่นแหละที่ผิด อย่าคิดว่าไม่มีใครกล้าอัดคลิป อย่าคิดว่าไม่มีใครกล้าเปิดโปง วันหนึ่งมือถือเล็ก ๆ เครื่องเดียว อาจพังชื่อเสียงทั้งชีวิต